มา enjoy eating กับครัวอาชีวะโคราชกันจักหน่อยเด้อ มา enjoy eating กับครัวอาชีวะโคราชกันจักหน่อยเด้อ
สวัสดีครับผม Andrew Biggs. Welcome to Enjoy Eating by ครัวอาชีวะโคราช วันนี้ครับเมนูของเราเป็นเมนูพิเศษสำหรับแถวนี้นะครับ ก็เป็นจานที่เราอาจจะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของนครราชสีมา ดังนั้นเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำกับข้าวมาช่วยเราครับ อาจารย์มาร์ชนั่นเอง อาจารย์มา
คร
ร์ชั
บ สวัสดีครับ
มาแล้ว สวัสดีครับอาจารย์มาร์ชโอ้โห
สวัสดีครับคุณแอนดรู
สูงหล่อเหมือนเดิม
ครับ สบายดีนะครับผม
Oh, I'm very well, thank you.
ครับผม
วันนี้ผมเรียกนะ เพราะอยากจะให้อาจารย์มาร์ชทำกับข้าวเป็นจานที่เราโอ้โหชอบมาก ๆ เลยครับ ก็คือผัดหมี่โคราช
ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า โคราช fried noodles ครับ ส่วนผสมนะครับ ingredients มีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมนะครับด้วยความว่าวันนี้นะครับเราจะเพิ่มโปรตีนให้กับเมนูนะครับ เราจึงเป็นผัดหมี่โคราชแล้วก็พิเศษขึ้นมาคือมีการทำไข่ห่อนะครับ ก็จะมีไข่ไก่1ฟองนะครับ
One egg.
ครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมของน้ำหมี่ของเรานะครับ ก็จะมีของน้ำตาลปี๊บครับ
We have palm sugar.
กระเทียมสับละเอียดครับ
ใช้คำว่า diced ครับ diced ก็แปลว่าแบบสับละเอียดนะ
เพราะว่า อ๋อเพราะมันละเอียดนะครับ
Diced garlic. Okay.
หอมแดงสับละเอียดครับ
Ah, diced onions.
ครับน้ำมะขามเปียกครับ
อันนี้ก็เป็น tamarind paste.
ครับเต้าเจี้ยวครับ
อันนี้ก็เป็น bean paste.
แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครับ
Fish sauce.
แล้วก็เพิ่มรสชาติเผ็ดด้วยพริกป่นครับ
โอเค อันนี้ก็คือ chili powder.
ครับ แล้วก็เนื้อสัตว์วันนี้จะเป็นหมูสามชั้นหั่นชิ้นเล็กครับ
นี่ก็เป็น pork belly sliced into small pieces.
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพระเอกของเราเส้นหมี่โคราชครับ
นี่ก็เป็นโคราช noodles ครับมีผักด้วยใช่ไหม
ผัก2 ชนิดวันนี้จะเป็นคะน้ากับถั่วงอกครับ
Okay, so this is kale, Kale ตอนนี้ก็เป็นยอดฮิตในประเทศฝรั่งนะ and bean sprouts as well.
ครับผม
Okay, ครบแล้วครับ ลุยดีกว่า
ตอกไข่ใส่
So we crack the egg like this. There it goes.
ครับ
There we go. Oh, looking good.
พอหลังจากนั้นเราก็ทำการตีไข่ให้ เข้ากันนะครับ
Then we beat the egg นะครับ ตีครับ
ค่อยๆเทลงกระทะนะครับ
Okay, so slowly pour it. มันเหมือนไข่ยัดไส้ใช่ไหมครับเวลาเราทำ
ประมาณนั้นครับเราก็จะ
Okay.
โอเคเราได้ลักษณะนี้ก็ปิดไฟครับแล้วก็พักไว้ นะครับ
Turn off the fryer and
โอเค
oh.
เราจะเริ่มปรุงน้ำหมี่ก่อนครับคุณเอนดู เราก็จะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ
Okay, so we start with palm sugar.
ครับในส่วนนี้เราจะใช้น้ำตาลปี๊บ เคี่ยวก่อนนะครับเป็นสไตล์ของผัดหมี่โคราชครับเคี่ยวให้ได้เป็นสีเหลืองคาราเมลนะครับแต่ไม่ถึงขั้นไหม้นะครับ โอเคครับเราตอนนี้ก็เริ่มแล้วก็ใส่ได้ครับ
ใส่ไหมครับ โอเค อันนี้ we're putting in the
ครับ
garlic.
ครับตามด้วยหอมแดงครับ
Ooh, that's a good smell.
ผัดให้ หอมแดงกับกระเทียมมีกลิ่นหอมนะครับให้สุกครับถ้าเกิดไม่สุกมันจะมีกลิ่นหืนเฉพาะตัวของเขานะครับไม่อร่อยครับ
เสียดายเราไม่มีแอปที่จะส่งกลิ่นนะครับทาง
ครับ
มือถือของเรานะครับ จะได้รู้เลยว่า มันหอมแค่ไหนครับ โอเคต่อไป
พอเริ่มได้ที่เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ
โอเค นี่ผมชอบมากเลยครับ
ใส่เพียงแค่1ช้อนนะเพราะว่า
This is bean paste, 1 teaspoon of bean paste, 1 teaspoon of tamarind paste.
ตาม ด้วย ครับ มะขามเปียกครับ
Yum. Ah, wow.
หมูสามชั้นเราก็ใส่ลงไปนะครับ
มีอะไรอีกครับอาจารย์
ต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันพืชนะครับแล้วก็พริกป่นครับผัดให้มีความหอม
Yes, it's great.
จะสังเกตว่าเราไม่ใส่น้ำปลาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำปลาก่อนบางทีกระทะ ไปโดนน้ำปลาก็จะเกิดความไหม้ได้เราก็ต้องใส่ทีหลังนะครับ
Okay, so here goes the fish sauce in here. We're about to add the fish sauce in there.
ประมาณ2ช้อนนะครับ โอเค
There we go. There are the noodles in there.
เราก็จะ ผัดให้เส้นสุกครับ
Wow.
ตอนนี้เส้นก็เริ่มอ่อนตัวนะพอเส้นเริ่มอ่อนตัวเราก็จะใส่คะน้าครับออกครับ
Oh, okay.
เริ่มจากก้านก่อนครับคุณเอดูเราก็จะใส่ก้านคะน้าลงไปครับเพราะว่าก้านเป็นส่วนที่สุกยากกว่าใบครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ตามด้วยใบแล้วก็ตามด้วยถั่วงอกครับ ขอถั่วงอกครับ
Oh, yes.
อ๋อใส่ครับอย่าใส่หมดนะครับ
หมดเลยไม่ใส่หมด
ครับ a little พอนิดเดียวครับ โอ เค
Ah, okay. A little bit of bean sprouts.
ครับตอนนี้เราก็
Ah, wow.
เรียบร้อยแล้วครับผัดหมี่โคราช ครับหลังจากที่เราผัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการจัดจานกันนะครับ
Okay, so now we're going to put it on the plate. Look at that. Wow. Have you ever seen Korat fried noodles like that?
เสร็จแล้ว There you go.
เราก็จะท็อป
Oh my gosh, look at that. It's like a little suit. มันเหมือนเราใส่สูทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
Wow, this is a work of art.
ครับ
เหมือนศิลปะมากกว่าอาหารนะ
โอ้แน่นอนครับนอกจากเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาแล้วจะได้เรื่องของการประกอบอาหารแล้วยังได้เรื่องของศิลปะการจัดตกแต่งอาหารด้วยครับ
สำหรับเราวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแต่ว่าเราต้องชิมสักนิดนึงนะครับสวัสดีครับ See you again.
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
See you very soon, okay, on Enjoy Eating by ครัวอาชีวะโคราช Okay, let's go. Let's try it, shall we? Okay, can I just chim it a little bit? We need to taste it just a little bit. Wow. Oh my gosh, look at this. It just looks fantastic, doesn't it? Here, let's try that. It's quite, oh gosh. ไม่ใช่สองนะครับ ทั้ง10เลยครับ โอเค Congratulations อาจารย์มาร์ค
ขอบคุณครับ
ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านผัดหมี่โคราชนะครับเผ็ดนะ เผ็ดมาก
เผ็ดครับ
เผ็ด
ถ้ามาโคราชต้องกินผัดหมี่โคราชที่มีรสชาติเผ็ดด้วยครับ
มา enjoy eating กับครัวอาชีวะโคราชกันจักหน่อย เออ เออ